เจริญพรและสวัสดีทุกท่าน ในยุคสมัยที่โลกของเราหมุนเร็วขึ้นทุกขณะเช่นนี้ เคยไหมที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า สิ่งแรกที่เราทำไม่ใช่การสูดลมหายใจ เพื่อรับรู้ถึงความสดชื่นของวันใหม่ แต่เป็นการเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือ เพื่อเปิดดูว่ามีใครส่งข้อความมาหา หรือมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกออนไลน์ เพียงชั่วพริบตาเดียว ข้อมูลข่าวนับร้อยนับพัน ก็หลั่งไหลเข้าสู่ดวงตาและสมองของเรา ทั้งเรื่องที่น่ายินดี เรื่องที่ทำให้ขุ่นเคืองใจ เรื่องความขัดแย้งของผู้คน หรือแม้แต่เรื่องโฆษณาสินค้าที่เราไม่ได้ต้องการ นี่คือวิถีชีวิตของมนุษย์ในยุคใหม่ ที่เราต่างเชื่อมต่อกับโลกภายนอกตลอดเวลา จนแทบจะหลงลืมการเชื่อมต่อกับโลกภายในจิตใจของตนเอง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิด และไม่ใช่สิ่งที่เราควรปฏิเสธ เพราะมันนำมาซึ่งความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารและการดำรงชีวิต แต่สิ่งที่เป็นดาบสองคม คือการที่เราปล่อยให้กระแสของเทคโนโลยีนั้น พัดพาใจของเราให้ล่องลอยและกระเพื่อมไหวไปตลอดวัน โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ในทางธรรม เราเรียกสภาวะนี้ว่า การขาดอินทรีย์สังวร หรือการขาดความสำรวมระวังในทวารทั้งหลาย เมื่อตามองเห็นรูป หูได้ยินเสียง เรามักจะส่งใจไหลตามสิ่งที่เห็นและได้ยินนั้นไปในทันที หากสิ่งที่เห็นนั้นน่าพอใจ เราก็เกิดความโลภอยากได้อยากมี หากสิ่งที่เห็นนั้นไม่น่าพอใจ เราก็เกิดความหงุดหงิดขัดเคือง ความรู้สึกรัก โลภ โกรธ และหลงที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ในทุกครั้งที่นิ้วโป้งของเราไถเลื่อนหน้าจอ คือเชื้อเพลิงที่เผาผลาญพลังงานชีวิตของเราไปอย่างน่าเสียดาย นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนยุคใหม่ถึงรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจง่ายกว่าคนในยุคก่อน แม้ร่างกายจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่นุ่มสบายในห้องแอร์เย็นฉ่ำแต่จิตใจกลับวิ่งวุ่นวายไม่ได้พัก ยิ่งรับรู้เรื่องราวของคนอื่นมากเท่าไหร่ พื้นที่ว่างในใจของเราก็ยิ่งลดน้อยลงมากเท่านั้น ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไป แต่คือการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปต่างหาก หลักธรรมสำคัญที่จะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางพายุข้อมูลข่าวสารนี้ คือสติ สติในยุคดิจิทัลไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การนั่งหลับตาภาวนาอยู่ในรูปแบบเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการมีเครื่องกรองอยู่ที่ประตูใจ ทุกครั้งที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ให้ลองถามใจตัวเองสักนิดว่า เราหยิบขึ้นมาเพราะความจำเป็น หรือหยิบขึ้นมาเพราะความกระวนกระวายที่ทนความว่างเปล่าไม่ได้ การฝึกฝนจิตใจให้คุ้นชินกับความเงียบและความว่าง จึงเป็นทักษะที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ยุคนี้ เราต้องกล้าที่จะวางเครื่องมือสื่อสารลง และกลับมาอยู่กับลมหายใจของตนเอง กลับมาสัมผัสความรู้สึกของเท้าที่กระทบพื้นขณะเดิน สัมผัสรสชาติของอาหารในขณะเคี้ยว โดยไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปมันอวดใคร หรือไม่ต้องดูคลิปวิดีโอไปพร้อมๆ กับการรับประทานอาหาร การทำกิจวัตรเช่นนี้ คือการดึงจิตที่ซัดส่ายให้กลับมาตั้งมั่นอยู่ที่บ้าน คือร่างกายและจิตใจของเราเอง เมื่อเราเริ่มฝึกที่จะหยุดวิ่งตามโลกภายนอก เราจะเริ่มมองเห็นความจริงว่า โลกใบนี้ช่างวุ่นวายหนอ ขัดข้องหนอ แต่ความวุ่นวายนั้นอยู่ที่ตัวโลก ไม่ได้จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ที่ใจเรา เราสามารถรับรู้ข่าวสารได้โดยไม่ตื่นตระหนก เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้โดยไม่ตกเป็นทาสของมัน เปรียบเสมือนใบบัวที่อยู่ในน้ำแต่ไม่เปียกน้ำ จิตของผู้มีธรรมะในใจก็เช่นกัน ย่อมอยู่ในโลกที่ร้อนรนด้วยไฟกิเลสและการแข่งขัน แต่ใจนั้นกลับเยือกเย็นได้ด้วยกระแสแห่งสติปัญญา การใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ ไม่ได้เรียกร้องให้เราหนีเข้าป่า แต่เรียกร้องให้เราสร้างป่าไว้ในใจ สร้างพื้นที่สงบเย็นที่เราสามารถหลบพักได้ในทุกขณะจิต เมื่อใดก็ตามที่เราเครียดจากการทำงานหรือการเสพข่าวสาร ให้เพียงแต่กลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อม ผ่อนคลายร่างกาย วางภาระทั้งหมดลงชั่วคราว การพักใจเช่นนี้เพียงชั่วครู่ก็มีคุณค่ามหาศาล ยิ่งโลกภายนอกหมุนเร็วเท่าไหร่ เรายิ่งต้องฝึกเดินให้ช้าลง ยิ่งโลกเสียงดังมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องหัดฟังเสียงความเงียบในใจตนเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือวิถีแห่งความสมดุล คือทางสายกลางที่ธรรมะมอบให้เป็นเกราะคุ้มครองใจเรา เพื่อให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีสติ รู้เท่าทัน และเป็นสุขอย่างแท้จริง ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตอนที่ 2 ความสัมพันธ์ที่เลือนรางกับการสร้างเมตตาที่แท้จริง เจริญพรมาถึงเรื่องราวในตอนที่ 2 เมื่อพูดถึงโลกยุคใหม่ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคือ รูปแบบความสัมพันธ์ของผู้คน เรามีเพื่อนในบัญชีรายชื่อออนไลน์นับพันคน เราสามารถส่งข้อความหาใครก็ได้บนโลกใบนี้ในเสี้ยววินาที แต่ความขัดแย้งที่น่าเศร้าคือ ผู้คนจำนวนมากกลับรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างยิ่งกว่ายุคใด ๆ เราเชื่อมต่อกันด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่สายใยแห่งความเห็นอกเห็นใจกันกลับเปราะบางลง เราตัดสินคนอื่นง่ายขึ้นผ่านรูปภาพเพียงไม่กี่ใบ หรือข้อความสั้นๆ บนหน้าจอ การสื่อสารที่ขาดน้ำเสียง ขาดแววตา และขาดภาษากายทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายนำไปสู่ความขัดแย้ง เกลียดชัง และการใช้ถ้อยคำรุนแรงทำร้ายกัน หรือที่เรียกว่า วจีกรรมออนไลน์ ในโลกโซเชียลมีเดีย เรามักจะเห็นแต่ด้านที่สวยงามที่สุดของผู้อื่น ชีวิตของคนอื่นดูสมบูรณ์แบบ ได้ไปเที่ยวที่สวยงาม ได้รับประทานอาหารหรูหรา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้เมื่อเราเสพมากๆเข้า กิเลสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าความริษยา และความน้อยเนื้อต่ำใจก็มักจะก่อตัวขึ้นเงียบๆในใจเรา เราเริ่มเปรียบเทียบเบื้องหลังที่ยากลำบากของตนเอง กับเบื้องหน้าที่ถูกปรุงแต่งอย่างดีของคนอื่น จนเกิดความทุกข์ เกิดความร้อนรน อยากมีอยากเป็นอย่างเขา หรือบางครั้งก็แปลเปลี่ยนเป็นการตำหนิตนเอง ธรรมะที่จะช่วยเยียวยาจิตใจในสถานการณ์เช่นนี้คือ มุทิตาจิต การพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี การฝึกมองโลกในมุมใหม่ว่า ความสุขของเพื่อนมนุษย์ก็คือเรื่องน่ายินดี ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแข่งขัน หากเราสามารถกดปุ่มไลค์หรือหัวใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยใจที่ยินดีอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ทำไปตามมารยาท ใจเราก็จะเบาสบายขึ้น ความอิจฉาจะไม่มีที่ยืนในใจที่มีมุทิตา นอกจากเรื่องการเปรียบเทียบแล้ว อีกปัญหาใหญ่คือการปฏิสัมพันธ์ที่ขาดความเมตตา การที่เรามองไม่เห็นหน้ากันทำให้เรากล้าที่จะพิมพ์ข้อความทำร้ายความรู้สึกกันได้ง่ายขึ้น เราลืมไปว่าเบื้องหลังหน้าจอหรือเบื้องหลังตัวอักษรเหล่านั้น คือมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ ดีใจ เหมือนกันกับเรา หลักธรรมเรื่องพรหมวิหารสี่โดยเฉพาะเมตตาและกรุณา จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการใช้โซเชียลมีเดีย ก่อนที่เราจะพิมพ์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ใคร ลองหยุดคิดสักนิดว่า หากเรายืนอยู่ตรงหน้าเขา เราจะกล้าพูดคำนี้ไหม หรือคำพูดนี้จะมีประโยชน์อะไรไหม หรือมันเป็นเพียงการระบายอารมณ์ของเราเพียงฝ่ายเดียว สัจธรรมข้อหนึ่งกล่าวว่า วาจาที่หลุดปากหรือหลุดมือพิมพ์ออกไปแล้ว ย่อมเป็นนายเรา การสร้างกรรมทางวาจานั้นทำได้ง่าย แต่แก้ไขยาก ยิ่งในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ได้ตลอดกาล รอยแผลจากคำพูดจึงอาจฝังลึกและยาวนาน การใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ให้มีความสุข จึงต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่สัมผัสได้ ลองลดเวลาหน้าจอลง และเพิ่มเวลาหน้าจริงให้มากขึ้น การได้นั่งคุยกับคนในครอบครัว การได้มองตาเพื่อนสนิทขณะรับประทานอาหารร่วมกัน การได้รับฟังปัญหาของกันและกันโดยไม่มีโทรศัพท์มาคั่นกลาง คือการรดน้ำพรวนดินความสัมพันธ์ให้แข็งแรง มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการความอบอุ่นทางใจ ซึ่งอีโมจิรูปหัวใจล้านดวง ก็ไม่สามารถทดแทนการโอบกอดที่จริงใจเพียงครั้งเดียวได้ ธรรมะสอนให้เราปฏิบัติต่อกันด้วยใจเขาใจเรา มองเห็นความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายในตัวของทุกคน เมื่อเรามองคนอื่นด้วยสายตาแห่งความเป็นมิตร โลกออนไลน์ที่เราอาศัยอยู่ก็จะน่าอยู่ขึ้น เริ่มต้นที่ตัวเราเป็นผู้สร้างกระแสแห่งความปรารถนาดี หรือ positive vibes ที่แท้จริง ส่งต่อกำลังใจแทนการซ้ำเติม แบ่งปันเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แทนเรื่องไร้สาระ เมื่อใจเราเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา เราจะไม่รู้สึกเหงาแม้จะอยู่ลำพัง และเราจะไม่รู้สึกขาดแคลนแม้จะเห็นใครมีมากกว่าเรา ความโดดเดี่ยวไม่ได้แก้ด้วยการเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม แต่แก้ด้วยการเปิดใจกว้างรักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข หากเราใช้เครื่องมือสื่อสารด้วยสติและปัญญา มันจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการแผ่ขยายธรรมะและความดีงาม แต่หากใช้ด้วยกิเลส มันก็เป็นกรงขังที่ทำให้เราโดดเดี่ยวที่สุด การเลือกนั้นอยู่ที่ปลายนิ้วของเราเอง จงใช้เทคโนโลยีเพื่อเชื่อมโยงความรัก ไม่ใช่สร้างกำแพงแห่งความเกลียดชัง แล้วเราจะพบว่ามิตรภาพที่แท้จริง ทั้งในโลกสมมุติและโลกความจริง เริ่มต้นจากการเป็นมิตรกับใจตัวเองให้ได้ก่อน
ตอนที่ 3 ความสำเร็จกับกับดักของกิเลส และความพอเพียงทางใจ เจริญพรทุกท่าน เดินทางมาถึงบทที่ 3 กับเรื่องราวที่ทุกคนต่างแสวงหา นั่นคือความสำเร็จ ในโลกยุคใหม่ นิยามของความสำเร็จดูเหมือนจะถูกตีกรอบไว้ด้วยภาพของความมั่งคั่งทางวัตถุ การมีอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย การมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่ง หรือการได้เป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จ กระแสสังคมโหมกระหน่ำกดดันให้คนรุ่นใหม่ต้องรีบวิ่ง รีบสร้างตัว รีบประสบความสำเร็จ จนคำว่า ความสุขในปัจจุบันถูกละเลยและผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เรามักบอกตัวเองว่า อดทนเหนื่อยวันนี้เพื่อจะสบายในวันหน้า แต่คำถามทางธรรมที่ชวนให้ฉุกคิดคือ แล้วถ้าวันหน้านั้นมาไม่ถึงล่ะ หรือถ้าเมื่อถึงวันนั้นแล้ว ใจของเรายังคงหิวกระหายความสำเร็จต่อไปไม่จบสิ้น เราจะหาความสุขเจอได้อย่างไร นี่คือภาวะที่คล้ายกับเปรตในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่รูปร่างน่ากลัว แต่คือสภาวะจิตใจที่หิวโหยตลอดเวลา ปากเล็กเท่ารูเข็ม แต่ท้องใหญ่เท่าภูเขา กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยอิ่ม ภาคภูมิใจกับสิ่งที่หามาได้เพียงชั่วครู่ แล้วก็กลับไปรู้สึกพร่อง รู้สึกขาด อีกเมื่อเห็นเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ความสำเร็จทางโลกนั้นมีธรรมชาติที่ไม่เที่ยงและไม่ยั่งยืน ได้มาแล้วก็เสื่อมไป เก่าไป ตกรุ่นไป และที่สำคัญคือ เรามักจะเอาคุณค่าของตัวเรา self worth ไปผูกติดกับสิ่งที่เรามี possessions เมื่อวันใดที่ธุรกิจล้มเหลว หรือเศรษฐกิจพลิกผัน สูญเสียทรัพย์สิน เราจึงรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวตน สูญเสียความหมายของการมีชีวิต นำไปสู่ความทุกข์แสนสาหัส หรือโรคซึมเศร้าที่กำลังระบาดในสังคมคนทำงานยุคปัจจุบัน หลักธรรมที่จะช่วยปลดล็อกพันธนาการนี้คือ สันโดษ ซึ่งในโลกทุนนิยมคำนี้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเกียจคร้าน หรือการไม่พัฒนาตนเอง แต่แท้จริงแล้ว สันโดษหมายถึง ความยินดี พอใจในสิ่งที่ตนได้มาด้วยความเพียรชอบ คือความพอใจตามมี ตามได้ และตามกำลัง มันไม่ได้ห้ามไม่ให้รวย พระพุทธองค์ไม่เคยทรงห้ามการแสวงหาความมั่งคั่ง แต่ทรงเน้นเรื่องท่าทีต่อทรัพย์ต่างหาก เราสามารถมีความทะเยอทะยาน ฉันทะ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้ แต่ต้องประกอบด้วยสติ รู้จักความพอดี รู้จักสมดุลของการใช้ชีวิต work life balance ตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา ความสำเร็จที่แท้จริงในทางธรรม ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่วัดกันที่ความเบาสบายของจิตใจ ความสำเร็จคือ การที่ในแต่ละวันเราสามารถนอนหลับได้สนิทโดยไม่มีความกังวล ไม่มีศัตรู ไม่มีความรู้สึกผิดกัดกินใจ และมีความภาคภูมิใจว่าทรัพย์ที่เราได้มานั้นเป็นทรัพย์ที่บริสุทธิ์ ไม่ได้เบียดเบียนใคร ธรรมะสอนให้เรารู้จักแสวงหาอริยทรัพย์ หรือทรัพย์ภายในควบคู่ไปกับทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายในคือศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา คือความดีงามที่เราสั่งสมไว้ในใจ ซึ่งเป็นทรัพย์ชนิดเดียวที่โจรลักไปไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้ และจะเป็นที่พึ่งให้เราได้อย่างแท้จริง แม้ในยามที่โลกเศรษฐกิจพังทลาย ลองจินตนาการดูว่า หากเราทำงานหนักจนประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุด แต่เราไม่มีเวลาทานข้าวกับพ่อแม่ ไม่มีสุขภาพแข็งแรงพอจะไปเที่ยวที่ที่อยากไป หรือไม่มีเพื่อนแท้ที่จริงใจแม้แต่คนเดียว ความสำเร็จนั้นจะมีความหมายอะไร โลกยุคใหม่พยายามหลอกล่อให้เราวิ่งไล่ตามเงาของความสุขที่อยู่ข้างหน้าเสมอ แต่ธรรมะสอนให้เราตระหนักรู้ว่า ความสุขมีอยู่แล้วที่นี่ เดี๋ยวนี้ ความสุขจากการดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วในตอนที่กระหาย ความสุขจากการทำงานเสร็จไปหนึ่งชิ้น ความสุขจากการยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน นี่คือความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่ประกอบกันเป็นชีวิตที่มีคุณค่า หากเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป เราก็จะกลายเป็นคนรวยแต่เข็น คือเข็นก้อนหินแห่งภาระและความคาดหวังขึ้นภูเขาทุกวัน โดยไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นให้เราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เปลี่ยนจากต้องรวยที่สุด เป็นต้องมีความทุกข์น้อยที่สุด เปลี่ยนจากต้องมีทุกอย่างเหมือนคนอื่น เป็นมีเท่าที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อตนเอง การลดความอยากให้เท่ากับสิ่งที่มี จะทำให้เราเป็นเศรษฐีทางความรู้สึกในทันที เพราะความร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราพอที่ตรงไหน เมื่อรู้จะพอใจก็เป็นสุข เป็นอิสระจากการเป็นทาสของวัตถุนิยม นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือชัยชนะเหนือความโลภในใจตนเอง ตอนที่ 4 เผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนด้วยใจที่มั่นคง เจริญพรสาธุชนทุกท่าน มาถึงตอนสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันถึงความจริงข้อหนึ่งของจักรวาล ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในโลกยุคใหม่ นั่นคือ ความไม่แน่นอน หากมีคำศัพท์หนึ่งที่อธิบายโลกในทศวรรษนี้ได้ดีที่สุด คงเป็นคำว่า VUCA World ความผันผวน ไม่แน่นอน ซับซ้อน และคลุมเครือ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรายวัน โรคระบาดอุบัติใหม่ เทคโนโลยี AI ที่เข้ามาแย่งงานมนุษย์ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภาวะสงครามเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวลึกๆในใจผู้คน เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้งานที่เราทำอยู่จะยังมั่นคงไหม สุขภาพเราจะยังดีอยู่ไหม เงินเฟ้อจะทำให้เงินเก็บเราด้อยค่าลงเท่าไหร่ ความกังวลถึงอนาคต anxiety กลายเป็นโรคประจำตัวของสังคมคนทำงานยุคปัจจุบัน หลักธรรมที่จะช่วยปลดล็อกพันธนาการนี้คือ มองปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่ในฐานะเคราะห์กรรมหรือความโชคร้าย แต่ให้มองเป็นสัจธรรมพื้นฐานที่เรียกว่า ไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามประการของธรรมชาติ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ โลกยุคใหม่เพียงแต่หมุนเร็วขึ้นจนเราเห็นอาการเหล่านี้ชัดเจนกว่าเดิม ทุกข์ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลง แต่เกิดจากใจเราที่ฝืน และคาดหวังอยากให้ทุกอย่างคงที่ อยากให้ความสุขอยู่ตลอดไป อยากให้ความมั่นคงคงอยู่ตลอดกาล เมื่อความจริงไม่ตรงกับความคาดหวัง เราจึงเป็นทุกข์ การเตรียมตัวรับมือกับอนาคตในทางโลก เราอาจทำได้ด้วยการวางแผนการเงิน ซื้อประกัน หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่การเตรียมตัวทางธรรม คือการสร้างภูมิต้านทานทางใจต่อความผิดหวัง ยอมรับให้ลึกซึ้งถึงกลางใจว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ใจเราจะไม่ตื่นตระหนกเหมือนกระต่ายตื่นตูม เมื่อเจอกับวิกฤต เราจะมีสติมองปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ตีโพยตีพาย เราจะมองว่าในวิกฤตมีโอกาส ในความสูญเสียมีการเริ่มต้นใหม่ การที่น้ำเต็มแก้วเก่าถูกเททิ้งไป ก็เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับน้ำใหม่ที่สดชื่นกว่า วิธีปฏิบัติเพื่ออยู่กับความไม่แน่นอนคือ การพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ อนาคตเป็นเพียงภาพมายาที่เราปรุงแต่งขึ้น พรุ่งนี้อาจจะยังมาไม่ถึง หรือเราอาจจะตายไปก่อนจะถึงพรุ่งนี้ก็ได้ ใครจะรู้ ความกลัวอนาคตคือกิเลสที่หลอกให้เราเสียเวลากับความคิดปรุงแต่ง สิ่งเดียวที่เราควบคุมจัดการได้คือ นาทีนี้ หากเราทำเหตุในปัจจุบันให้ดี ผลในอนาคตย่อมดูแลตัวมันเอง ไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร พื้นฐานความต้องการของมนุษย์ในการทำความดี ความซื่อสัตย์ ความอดทน ยังเป็นสกุลเงินสากลที่มีค่าเสมอ คนที่ฝึกฝนตนเองในธรรม ย่อมเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วแข็งแรง พายุจะพัดแรงแค่ไหน ก็ทำได้เพียงให้กิ่งก้านไหวเอน แต่ต้นไม้จะไม่โค่นล้ม จงฝึกใจให้ยืดหยุ่นเหมือนสายน้ำ เมื่อเจอหินขวางกันน้ำ น้ำไม่เคยหยุดไหล แต่จะไหลอ้อม หรือไหลล้นข้ามไป ปรับตัวไปตามภาชนะที่ใส่ เมื่อโลกเปลี่ยน เราก็เปลี่ยน แต่สิ่งที่ต้องยึดมั่นคือ หลักแห่งความดี ความถูกต้อง ธรรมะเป็นที่พึ่ง หรือที่พึ่งทางใจที่สุดประเสริฐ ไม่ว่า AI จะฉลาดแค่ไหน แต่ AI ไม่สามารถมีปัญญาญาณที่รู้แจ้งในการดับทุกข์ได้ นี่คือศักยภาพพิเศษของมนุษย์เท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว ความปลอดภัยสูงสุดไม่ได้อยู่ที่การมีรั้วบ้านที่แข็งแรง หรือมีบัญชีเงินฝากมหาศาล แต่อยู่ที่จิตที่ฝึกดีแล้ว จิตที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมแปด ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ สุข ทุกข์ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่อย่างผู้ตื่นรู้ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ใช้วิทยาการความก้าวหน้าเพื่อสร้างประโยชน์ แต่ไม่เอาใจไปผูกมัดเป็นทาสมัน ดำรงตนด้วยความมีสติ เมตตา รู้จักพอ และเข้าใจความเปลี่ยนแปลง นี่คือวิถีแห่งอารยชนผู้เจริญแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใด ธรรมะย่อมเป็นแสงสว่างที่นำทางชีวิตไปสู่ความสงบเย็นได้เสมอ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่าน สวัสดี